แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี เข้าใหม่ สภาพเดิม สภาพสวย สภาพป้ายแดง สภาพนางฟ้าสุดๆ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ กุ้งบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ มีเพื่อนมีญาติบอกต่อแนะนำได้เลยค่ะ เรามีค่าแนะนำให้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คันนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ นี่จ้ะสภาพแบบนี้เลยเดิมๆทั้งคันนะคะ นี่จ้ะราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าดูนะคะ อันนี้ล้างแล้วก็มาทำรีวิวเลยนะคะ สภาพยางนะคะ กุ้งบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีน็อตสีเดิมทั้งหมดรอยมาร์กยังมีอยู่ทุกจุดนะคะ ลูกค้า นี่จ้ะล้างธรรมดาเลยลูกค้าดูรอยมาร์กนะจ๊ะล้างธรรมดาเลยนะคะ ลูกค้า ไปดูสภาพห้องผู้โดยสารนะคะ สีเดิมๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้นะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใบดันผานพรวนนะคะ ไปดูชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้กันนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ ชั่วโมงค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ ชั่วโมงสวยๆแบบนี้ลูกค้า นี่ยังไม่ได้ แบบเก็บงานอะไรเลยนะคะ เดิมๆไปเลยค่ะ สภาพเดิมๆมา นี่จ้ะไม้แท้แน่นอนดูจากสภาพยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นดอกยางยังสวยอยู่เลยนะคะ ลูกค้าช่วงท้ายรถนะคะนี่จ้ะ รอยมาร์ก จากวิศวกรโรงงานยังอยู่ทุกจุด ถ้าลูกค้าสะดวกเดินทางนะคะ เข้ามาทดสอบ